ให้ออกลูกก่อน
อันนี้ต้นอะไรนะคะ
ส้มแก้ว
ส้มแก้ว
ค่ะ
มันมีส้มก็มีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
กล้วยก็มีหลายสายพันธุ์
ค่ะ แล้วแล้วนี่คือป่าย่อมย่อมฮะ มีพืชเศรษฐกิจก็คือต้นยางพารา ต้นขวาง
อืม
ต้นมะพร้าวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็พืชกินได้ก็จำพวกเนี่ยขนุนจำปาดะ
ก็ปลูกผสมกันไป
คือคนเขาไม่เข้าใจ
ผสมผสานกันไป
เขาบอกว่าถ้าปลูกยางพาราแล้วปลูกอย่างอื่นไม่ได้
อืม
ทีนี้ผมทำให้เห็นว่ายางพารา
ค่ะ
พันไม้ทุกชนิดมันอยู่ร่วมกันได้
อ๋อระหว่างรอยางโตยางกรีดได้ก็ปลูกพืชที่กิน
เออก็เรากินตัวอื่นไปด้วย
อ่า
แต่มะพร้าวมันก็อยู่ได้ของมัน
ค่ะ
ก็อยู่ในป่ายางนี่แหละอยู่ในป่ามะพร้าวนี่แหละ
อันนี้เพิ่งปลูกปลูกได้ปีกว่าๆนะพ่อเนาะ
อืม
ไหน
โตเร็วมากเลยนะ
มะมะพร้าวเหรอ
ค่ะ
เออ
โตเร็วมากเลยใช่
มะพร้าว มะพร้าวสองปีกว่าแล้ว
สองปีเหรอจำไม่ค่อยได้แล้ว
ที่สวนปลูกหลายปีแล้วยังไม่โตเลย
จำไม่ค่อยได้แล้วปลูกปลูกจำไม่ค่อยได้แล้วกี่ปี
สองปีกว่านี่สองปีกว่าครับ
เออ อันนี้โหแต่ต้นนี้ใหญ่มาก
แต่มะพร้าวที่นี่ลูกใหญ่นะ ปุ้ยดูสิที่ที่หล่นลงมาเนี่ย
โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลยค่ะ
ระวังมันร่วงเอาทาง
ลูกเบลเลอร์เบล่าเลย
แล้วมันจะ
นี้มาดูตัวนี้ก่อนเห็นชัด
ระวังต้องติดป้ายระวังมะพร้าวร่วง
เอ้ยเหยียบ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 สับปะรด <laughs> มันมันมีทั่ว
อุ้ยอะไรอะอุ้ยโอ้ยโทษค่ะ เดี๋ยว
นี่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 
เราต้องเดินดีๆแล้วตรงนี้
มาดูทุเรียนเทศ
เราจะมีสับปะรดฝังไว้
อ่าทุเรียนเทศและตรงนี้ทุเรียนเทศ
เออจะไปหยอกเขาพัก
ทุเรียนเทศมีหลายต้นนี่
ไหนคะ
เห็นที่มันเป็นลูกนั่นน่ะลูกทุเรียนเทศ
โอ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหม
อ่าที่เขากินกันอยู่
นู่นนู่น
แพงมากเลย
ที่เขากินกันอยู่นะ
เดี๋ยวถ่ายเป็นภาพไปลงอีกทีนึง
อืม
ทุเรียน ลูกยังเล็กๆอยู่ ที่นี่ก็มีมังคุดทุเรียนก็มีนะคะแต่ก็มีเป็นตัวอย่างให้ดูอย่างละ
มีมี ครับ
สามสี่ต้นอะไรอย่างนี้